สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ห้าแล้วครับ ก็ เราก็จะมาดูผลการทดลองกันนะครับ ว่ายูคาเป็นไงกันบ้าง อันนี้ต้นที่หนึ่งนะครับ ยาคุมข้าวโพดนะครับ ใบก็จะไม่ไหม้หน่อย แต่ภาพรวมก็ยังโอเคดูดีอยู่นะครับ ต้นที่สองยาฆ่านะครับ นี่ตายสนิทแล้วนะครับ ต้นที่สามดูดซึมครับ อันนี้ก็เริ่มเหี่ยวละ เริ่มใบร่วงแล้วนะครับ อันที่สี่ใบกว้างนะครับ ก็เรียบร้อยครับ อันที่ห้าแมงมอสแดงนะครับ ก็เรียบร้อยไปอีกลายครับ แล้วก็สำหรับอันที่หกก็ปกตินะครับ ต้นนี้ไม่ได้ทำอะไรกับมันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ